สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับพี่น้องมื้อนี้มันก็ได้มาแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม เป็นหูหมูนึ่งสมุนไพรครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับเหนียวตุ้ยๆครับผม นึ่งดีๆหอมๆพี่น้องมาใส่ครับตัวนี้ครับขาดบ่ได้ครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้านะพี่น้องเบิ่งไปหยังครับ โอ้ยเหนียวตุ้ยนะครับบ่าววันตำเดี๋ยวใหม่ๆ เอาแบบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านหืมบอกว่าน้ำน้ำลายไหลครับผม ผักกาดบ้านเป็นสวนครับผมต้นหอมผักกาดกรอบอ่ามะละมะละขี้นกเนาะพี่น้องเนาะติดมาแล้วก็มีบักเขือครับผมแล้วก็กะหล่ำปีก็มีกะหล่ำปีงามงามครับ ผักซีจีนฝั่งนี้ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมนี่ พี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้กับแม่นข้าวเหนียวนี่แหละครับ คักขนาดนี้ครับจับสีกินเลยนะเพราะบ่าววัน ปาดปาดตอนก้อนหนึ่งครับต้องปาดถึงสี่นะครับ ปาดเป็นเสียงทั้งสี่ครับก้อนหนึ่งเขาจะมาเขาต้องมาซอยที่หลังจับสีกินเสียบ นี่ โอ้ยคักขนาด ขึ้นจากหูหมู จุแก้วนี่แหละครับโอ้ย ยังครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คักเนี่ยเนี่ยครับ อื้อหือ อืม สีซึนเศร้าไข่พี่น้อง มันจะเศร้าไข่เปรี้ยวปากครับ จัดซะ อืม อืม ป๊าดสะใจขนาดครับ อืม อืม ขมบ่เข้าปานใดครับ <laughs> ขมบ่เข้าครับ มันตัดเปรี้ยว เหลืออยู่สามหน่วยเลยเอามามาวางใส่ครับพี่น้อง บ่เข้าบ่เข้า ผมจะเซาไข้ครับ สองมื้อมาหั้นไข้อืม อยากให้เฮ็ดคลิป เฮ็ด มื้อนี้เซาแล้วครับมื้อนี้เซาแล้วเต็มที่เลยครับแซ่บ อืม หอมมากหอมปลาร้าครับ อืม ซึ่งฟินแซ่บครับบัดนี้ อืม ป๊าด คำนี้เต็มปากเต็มคำ สะใจขนาดครับโอ้ยกับแจ่วซีฟู้ดปลาร้าเนี่ยสุดยอดครับ อืม อืม สะใจ ปลา เผลอแป๊บเดียวสิหมดสองหูอยู่ตัวครับเนี่ย ซื้อมาสองหูครับ กินไปกินมาสิหมดไอ้ดิ อืม อยู่แล้วครับพี่น้อง แซ่บ ฟิน จังซี่ครับ บอกเลยคำเดียวว่าเด็ดมากครับผมโอ้ยสะใจขนาด เคี่ยวสะใจกรุบกรอบนะครับหืมบ่เหนียว ฟินมากๆครับพี่น้อง เอ้าพี่น้องท่านใดเบิ่งแล้วอย่าลืมจัดนะครับ จับหนึ่งนะครับ มีดปาดแบบบ่วันปาดเนี่ย หนึ่ง จักกะว่าสุกกับเพาะบ่หยาบครับขอโทษขออภัยครับ กะว่าสุกกับเพาะบ่มีหยาบครับพี่น้อง มันนี่เหนียว เหนียวเป็นยางออกมาแต่มันนี่กรอบมากแซ่บ ฮะ จัดเลยนะครับใส่กับแจ่วผู้ใดมักซีฟู้ด บักนาวก็ใส่ซีฟู้ดแบบธรรมดาวันนี้บ่ว่ามันมักซีฟู้ดปลาร้าครับ หอมๆเด็ดคักครับเอาบ่าววันขอขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตาม ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ผมจะขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ